สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมเนาะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปเมื่อวานนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มีท่านที่ตามแนวทางของแอดไหมเนาะมาดูกันนะคะกับแนวทาง ผลนะคะ ผลของเมื่อวานเนาะเมื่อวานแอดให้เด่นที่ 259 นะคะ ให้วิ่งรูดไปที่ 9 ในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ 261 ล่าง 48 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปเนาะ แต่ว่า 48 นี้มาคะแนนแนวทางเลขทูบนะพี่ๆจ๋า มาในแนวทางเลขทูบนะคะสำหรับ 48 เนาะ 61 ให้ไป 91 มา 61 ตัวกลับ ส่วนเหลืองๆนี่ก็คือลาวพัฒนาเนาะ แนวทางเลขทูบเมื่อวานมาทั้งนอยกิจแล้วก็ลาวพัฒนาเลยนะคะตามกันต่อนะพี่ๆจ๋า แนวทางเลขทูบนี่มาเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ในกลุ่มได้เลยนะพี่ๆจ๋าสำหรับ ID Line เนาะ เดี๋ยว QR code เดี๋ยวแอดหาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะว่า ไม่รู้จะอยู่หรือลบทิ้งไปแล้วนะคะมาดูกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาให้ก่อน เพื่ออยากจะเข้ากลุ่มแนวทางสนใจแนวทางเลขทูปนะคะสแกน QR code แล้วก็ทักหาแอดได้เลยนะตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋าดูผลกันต่อ ในรอบพิเศษนะคะ 107 ล่าง 80 แอดหลุดไป ในรอบปกตินะคะ 809 เนาะล่าง 70 นะคะเด่นที่ 9 มา รูดที่ 9มาตัวกลับตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับในรอบนี้ส่วนล่างแอดหลุดไป ในรอบ VIP นะคะ 275 ล่าง 85 นะคะ เด่นที่ 55 มาบนมาล่างอันนี้ไปเข้าตัวที่แอดจับคู่เนาะไปเข้าตัวที่แอดจับคู่ในกลุ่มนะคะ วันนี้รูดที่ 9 ตัวที่แอดเน้นมาในหน่อยนี้ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่นำไปเสี่ยงโชคนะคะ ตัวที่แอดเน้นเป็นตัวกลับนะ มาตามกันต่อนะพี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียว เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่ๆจ๋าเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะคะ ชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะลองนำเทียบทั้ง2สูตรนะคะ ค่อยตามนะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่นะคะเผื่อยังไม่รู้แนวทางของแอดนะคะ ไปทิศทางไหนมาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่นในวันนี้วันที่ 10 นะคะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2568 นะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นแอดให้เด่นไปที่ 2 นะคะ 5 7 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ แอดให้รูดไปที่ 2 นะ เดี๋ยวเรามารูดที่ 2 กัน ค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 นะคะอ่ะมาดูกันตัวที่แอดเน้นแอดจะเน้นไปที่ 6 คู่นะ พี่ๆจ๋าเน้นไปที่ 6 คู่นะคะสำหรับ รูดที่ 2แป๊บนึง อ่ะมาดูกัน ตัวที่แอดเน้นในรูดที่ 2 นะ แอดเน้นไปที่ 20 นะคะ 24 นะคะพี่ๆจ๋า 25 27 28 แล้วก็ 29 นะคะอ่ะประมาณนี้นะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวแอดจะไปอีกชุดหนึ่งนะ ใครชื่นชอบชุดไหนแคปชุดนั้นนะคะ อ่ะโอเคแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปกันต่อกับสูตรมัดรวมนะพี่ๆจ๋าไปกันต่อกับสูตรมัดรวมเดี๋ยวเราดูผลกันก่อน อ่ะเมื่อวานแอดให้ 9 กับ 2 ไป เด่นที่ 9 กับเด่นที่ 2 ในรอบแรกก็คือ 261 261 นี่ตารางตัวเด่นมาดิพี่ๆจ๋า2มา 6 มา 1 มานะคะ ตารางมา 3 ตัว ส่วนล่าง 48 แอดหลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษ 107 ล่าง 80 แอดหลุดไปเนาะในรอบปกตินะคะ 809 809 เด่น 9 มา 90 เน้นไป 90 มา 09 นะคะ ส่วนล่าง 70 นี่แอดก็หลุดไป เอามา 7007 เลยเนาะ ดู ในรอบ VIP นะคะ 275 ล่าง 85 นะคะ 75 ตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับในรอบ VIP นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ กับสูตรมัดรวมนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาอีกทีนะแอดไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหน ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้น แต่สูตรก็ยังโอเคยังเข้าต่อเนื่องทุกๆวันนะคะ มาดูตารางตัวเด่นกัน ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 7 2 9 9 หรือ 6 นะคะ 4 0 5 เด่นสุดในตารางนะคะ พี่ๆจ๋าแอดให้เด่นไปที่ 2 นะคะ แล้วก็ 7 เด่นไปที่ 2 แล้วก็ 7 สำหรับ 2 นั้นนะแอดให้ไปที่ 20 24 28 29นะคะส่วน7 71 72 74 79นะคะใครไม่ชอบจับในตารางตัวเด่นเด้อ3ตัวก็เช่นกันนะคะ ชุดกันแอดให้ไปที่05 43 61มาแล้วมาอีกได้แต่ก็ระวังนะ61สายเบิ้ลวันนี้มีเพิ่มเด้อพี่น้องจ๋าสายเบิ้ลถ้าใครชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะเพราะว่าถ้ามีเบิ้ลเข้ามาอาจจะดูหลายตัวนะคะเบิ้ลแอดให้ไปที่55แล้วก็88อ่ะมาดูกันตัวที่แอดเน้นทีนี้ เด่น2กับเด่น7เด่น2นี้เน้นไปที่28 29นะ เด่นที่7แอดเน้นไปที่72 79หรือ76นะ79นี้กลับหัวด้วยนะ เด่น ชุดกัน05แล้วก็43นะคะพี่ๆจ๋า05แล้วก็43ส่วน7 6 79หรือ76แต่ถ้าเป็นเบิ้ลตัวที่แอดเน้นแอดชอบ88นะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางมัดรวม4หน่อยรอบเฉพาะกิจถึง VIP เลยสำหรับท่านไหนอยากได้นอยสามัคคีนอยพัฒนานะคะแอดแยกเป็นนอยๆให้ในกลุ่มได้เลยนะพี่ๆจ๋าแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ